กินร้อยผูกร้อยหนึงกินจนว่าอันพอ
เอา ไปกินน้อยเดียวนึงเนาะก็หันอีกแล้วก็ได้กินหลายเนาะ
พอจนว่า
ยี่สิบบาทบ่เอายี่สิบบาทก่อน
ไม่ตัวเองผูกอันนี้เขาผูกอันนี้
โอเค เป็นร้อยยี่สิบไป
ไป
ไม่เป็นไรหรอกของแกก็ต้องมีบ้างหรอกว่าสักวัน งานบวชงานบวช
ไปเร็วเร็ว
อุ้ยลูกเขาตัวสิบวชเด้อสิอยู่หอดบ่
เออบอบวชบวชลูกบวชนาไฟนะ
งุ้ย
บวช
ใครทำไมก่อน
อืม
เอาตกลงใครจะผูกแขนใครนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันยากบ่ได้เบิ่งมันยากบ่ได้
เออ
มันอู้แขนเสียขาด
มันข้างใส่เราได้น่ะเด็ดกูเท่เลย
นี่อัน
โอ้ย
ไฮโลกูมาแรงไฮโลกูมาแรง
หวีหอยหอยหลายๆในเด้อกับเขานะ
สิกินนี่ยังใส่บ้ามา
กระปุ่น กระปุ่นน่ะน้ำยาเอาเอาน้ำยาไก่น้ำยาปลาแดก
เอ้ยเงินไม่ต้องผูกเออ ผูกแค่แขนพอ
จ๋าเธอแกไม่ทอดให้วะเธอสิ
ฮะ
อวยพ่อแน่
เออมีทอดมาจ้าทานน้ำมันแน่
ทอนน้ำเด้ออันถ้ามันมีใบหน่อยอ่ะนะ
แหลกเงินแน่
แหล่งเงินแน่
ไม่มี
ขอให้รักกันนานๆไม่อยู่มั่นสมยืนเยอะๆนะคะ
เราดีมากสับเปรอ
เอาเด้อขวาเด้อสับเปลือเด้อ อยู่ดีมีแห้ง อย่า อย่าเฮ็ดกันแห้งเด้อ
ยันหนีเมียไปเล่นไฮโลเด้อ
อย่าลามเงินเมียไปเด็กไฮโลเด้อ
อย่าเสียอย่าเสียเงินเมียอีกเด้อ
เออ
จะให้เมียไปนั่งอยู่วงไฮโลอีกเด้อ
เอาเอา
ห้าทุ่มแม่เมียไปนั่งอยู่วงไฮโล
มาทุ่มที่ไหนตีหนึ่งจ้า
อันเมียในผ้าเป็นไงเถ่าไปนั่ง
ไอ้มดก่อนก็ได้
เอออยู่ด้วยกันนาน
เอาพี่อยู่ในใบยี่สิบอ่ะ
ๆลืมลืมเดี๋ยวนะเออ
มีเหรียญมีเหรียญก็ได้มีเหรียญมีเหรียญมีเหรียญ
มีเหรียญไหม เอาไปต่อยอดเด้อ
ต่อยอดเด้อไปเลย
มือแรกเด้อ
นี่แหละเขาเอิ้นเงินหนัก
เงินหนัก
สิบสามบาท
อยู่ดีมีแห้ง งานแต่งเมื่อไหร่แล้วเราเจอกัน กับรถแห่ไม่รู้ว่าคันไหน
นะ ฝากถึงคุณลังคนนะ ไม่มา
อืมฝากหอด
เตรียมจามเตรียมไอนะ
ฝากฝากหอดคนมาม่าแน่
เออ
เร็ว
เอาฝากเนี่ยฝากเนี่ย
ให้มากๆครับ
ไม่ไม่พูดหรอกถึงคนที่ไม่มา
อืม
เพราะว่างานงานเขาเราก็ไปทุกงานเนาะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าสิเป็นงานไหนเขาก็ไป
รู้สึกเจ็บเบาๆแท้เลยเด้ขนาดไม่ใช่งาน เราเรายังเจ็บแทนเลยนะเนี่ย
กูไปกูไม่ได้ไปม้วนกู
อันนี้เราก็มาเสร็จพิธีแล้วแต่เราก็ยัง
อันนี้เราปลุกหลังเขา
ทันเราเราตื่นสาย
ไม่ น้ำไม่เย็นอยู่ในนี้
คนมาปลุก เป็นจังคือมาปลุก
เอาก็ว่ามันสอดได้นั้นใส่เอียวหอดคนเท่าเทพอะ
จะบอกว่าเขาเฮ็ดพิธีเก่าโมง
แล้วเก้าโมงพี่ตื่นแปดโมง
แล้วทำไมไม่ตื่นตั้งแต่เช้าๆ
จากนู้นมานี่สองร้อยห้าสิบโล
ไม่เป็นไร ไม่ใช่งานแต่งไง
ร้อยเจ็ดสิบบ่เป็นบ่
แม่นบ่
ประมาณร้อย
แต่งอย่าแต่งเช้านะ
ฮะ
มาทางเอียว
เออแม่นเออ
อ้าวแปล
เศร้า
เลอ
ทำไมแต่งเช้า
ตัวเนาะ
แต่งห้ามแต่งเช้าแม่นบ่
แต่งอะยิ่งเช้ากว่านี้อีก
ไม่แต่งต้องแต่งเย็นเพราะว่าพี่ตื่นสาย
บอกห้องมานอนแรงอยู่นี่เลย
เออ
บอกเขา
มานอน
น่ะถ้าสมมติถ้าสมมติเขาแต่งวัน
ต้องมากินคัก
มากินแต่ยำแรงแต่ยำ
ที่สามเรามาตั้งแต่วันที่
ๆเออ
เศร้าอีกมือหนึ่ง
หนึ่งเลยนอนวันที่สอง
แบบเมากินแบบ
สองมือ
มาวันที่หนึ่งเนี่ยมาช่วยกางเต็นท์ใช่ไหม
เมาแต่ห่าง
อันนี้กางเต็นท์อยู่ไหน ถ้างานแต่ง แต่เรายังไม่รู้ต้องดูอีกไม่รู้ว่าจะแต่งช่วงไหน
นี่เลย อีกประมาณ น่าจะประมาณพร้อมลูกช่างเอี่ยวบวช
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยอีกยี่สิบปี
งุย
จะอยู่หอดเวลาสับเปลือ
โอ้ยเดี๋ยวจะมาหอด
บอสำนีกับความดันเบาหวานขึ้นแล้วนะ
เป็นยังไงความรู้สึก
ไม่ มาสี่เกตนี่ก็ต้องเอาที่ไว้ความดันมาด้วยนะ
ฮะ
ความรู้สึกเป็นยังไงนี่ได้มั่นเนี่ย
ว่าเพราะว่าเบิ่งแล้วมันผูกแขนมันนั่งอยู่สิ
ฮะ
ไม่ ตอนแรก ตอนแรกนั่งอย่างนี้สักพักมาอย่างนี้สักพักกูขัดจังหวะเลย
โอ้ กูว่าไหวแล้ว
นี่มันนั่งอยู่นี่แล้วก็ผูกแขนมันแบบนั่งอยู่สิเลย
โอ้ยปวดขาแล้ว
ฮะ มีความรู้สึกยังไง เออ อันนี้ยังไม่ได้รู้รายละเอียดเลยมั่นกี่บาทเนี่ย
อืมนั่น
มันห้าหมื่น
มั่นห้าหมื่น
ทองบาทหนึ่ง
มันก็
ทองหนึ่งบาท
สับเปลือบอกมันแล้วก็ซ้ำแตง
ทองทองนี่นะ
ทอง
ทองบาทหนึ่ง
ทองมันมุด
แล้วแต่งล่ะ
แต่ง
ค่อยๆเตะ
สองแสนกับทองห้าบาท
สองแสนกับทองห้าบาท ทองก็แบ่งคนละสองบาทห้าสิบตังค์
ทองนี้เจ้าสาวซื้อเองใช่ไหม
ฮะทองนี่ทองเซาเงินกับเซา
ทองสาม
คือว่าคือเซาน้อยแท้คือว่าเซาหลาย
บ่มีเงินเซา
มันเสีย มันเสียเงินเช่าดิ
ๆหมอเงินดอกเป็นหมอ
พันละเท่าไหร่นะ
อันนี้เช่าทองสโรมามั่นก่อนเหรอหรือยังไง ฮะ
ทองก็เช่ามา
อันเงินเงินมันไม่ได้หอดค่าไป
แล้วกลับวันไหนนี่
อยากกลับวันนี้แหละ
อยากกลับวันนี้
มันมันขี้ข้านเก็บเต้น
กี่ขั้นเก็บ
มันจะได้เก็บ
กลับพร้อมกันและเฮงดี
แต่กลับมา
ขี่สองแถวกาบอก
เออ พ่อไหมขี่สองแถวมาไหม
เว้ยนั่งหนามากโก้
แน่นอนมาหลับพ่อนั่งหน้าเลยนะ
อะ นึกว่ามันคู่แมวสีนั่งหนานั่นคู่แมวนั่งข้างหลัง
นั่งข้างหลัง
ไม่สงสารแกตอนขึ้นตรงเนี้ยที่ฝุ่นแบบ
นั่งข้างหลัง
ขนาดเราขี่รถเก่งมาเรามาจอดที่ฝุ่นตามหลังอันนั้นมา
เอาใครขับรถเก๋งอ่ะ
ไหนรถเก๋ง
เรือมารถอะไร
เก่ง
มา
ไม่มารถ
มันงูมันขับ
รถเก๋ง
เก๋ง
มา
อ๋อเรือเอารถเก๋งแม่มาก่อน
ไม่เอารถคันขาวมาเลย คันดำนี่ยากอยู่ศรีสะเกษนี่
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะไปไหนกันต่อนี่ตะดม
อืม
ไปไหนต่อ
จะพาแม่ไปบ้านนั่นแหละ
วัด วัดไหน
ไปด้วยกันไหมล่ะ
หลวงปู่สวง
วัดไหนอ่ะ
ซื้อวัดอีหยังก่อน
วัดศรีมงคล
วัดป่า
แล้วเอียงนั่นล่ะ
บัตรอยู่ไส
ลำลามนั่นแหละ
อยู่อุทุมพรน่ะล่ะ
อุทุมพร
ตรงไหนอุทุมพรวะ
รู้แค่ว่าอยู่อุทุมพร
อุทุมพรมันอุทุมพรแล้วก็สำโรงทาบไม่ใช่บอก
ค่ะเดี๋ยว
แม่นเนาะ
ใช่
นี่เรามาร่วมยินดีงานมั่นกันต่อนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
แล้วจะเอาลูกตัวไหนนี่ ฮะ
ไม่เอา
เอาลูกก่อนแต่งหรือว่าหลังแต่ง
อย่าว่าเออเราลูก ตอนนี้หายใจยังเมื่อยอยู่เลยความดันขึ้นอยู่
หอบดูอ่ะหอบดูก็หมด
ขนาดนอนอยู่ซื้อได้นี่
อืมไปไปกรีดยางยังไม่ใช่หัวหรอก
เดี๋ยวไปพอเจียว
หมดไอ้มดผอมกว่าเดิมอ่ะ
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวอัน
อย่าพูดแบบนั้น
ทำไมอ่ะ
นานๆเจอกัน อันนี้เจอกันทุกวันไม่ใช่แบบนั้นหรอก
ใช่ไหมผอมขึ้น ตัวเองก็ผอมขึ้น
ก็เดินตามรอยกัน
ตัวเองก็ผอมขึ้นนะ สวยขึ้น สวยจริง ในเหนียง
นี่คุณบ่ขึ้น คุณยังในกระจอยเอา
เอออิจฉาแต่เมียบอกได้แล้วเมียเจ้าจอยเนาะ
คุณบ่ขึ้นเนาะ
จอยจังไหนดูอ่ะ
แม่ก็ด่าบอกบ่แม่นหรอกผัวเลี้ยงบ่ดี
เอายืนเทียบกันสามคนที่พวกเอง
โอ้ยเงียบมันเงียบ
เฮ้ยสามคนที่ถ่ายรูปสามคนยังไม่ได้ถ่ายเลย
มันมีอันจะกินแล้ว
มองตาเปล่าก็เห็นแล้ว
เอาสามคนถ่ายรูปได้ผู้หญิง
โอ้ยปวดเนี่ยอยู่นั่นแหละค่ะเอียวบุรีอุบรีนี่นี่
เร็วๆ
ไปก่อน
เห็นเห็นมันเงียบมันจอยก็ได้ไปหนีไปก็เหลือนี้
อุ้ยเปรอัจนี่ เอาให้ถ่ายสามคนก่อน
ก็เหลือนี้เหรอ
เร็วๆโอ้ย
เสียก็อ่อนไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เอาถ่ายมาสรอ
มาดิมาดิมาดิมาถ่ายแล้วไง
ไปลุกตะดมยืมโทรศัพท์หน่อย
อะไร
นี่ถ่าย
เอาสิลงไปนั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ เอามายืนหน่อยก็มูกันนะ
เอาแต่สาวก็ยืนกลางตัว
เออ
หนึ่ง
ก็ดูดิ แล้วจะยืนยังไงดูเลย
เอาตะดมตั้งหมดกลางคืน หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งสอง เดี๋ยว。